รัก ชื่อตอมแมลงวัน โลกมันพลิกพัน แมลงวันถูกตอม
นักอนุรักษ์เครื่องเล่นกระบอกเสียงและหีบเพลงไทยเปิดขุมทรัพย์สาธิตเพลงสรรเสริญพระบารมีผ่านเครื่องเล่นดนตรีที่มีอายุมากกว่าร้อยปีหวังสานต่อให้คนไทยหันมาสนใจมรดกชาติมากขึ้น ร่วมกิจกรรมหนึ่งร้อยปีเพลงสรรเสริญพระบารมีไปกับพฤทธิพงศ์ประชุมผลผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์ธงชาติไทย
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
ครับสวัส
ครับสวัสดี
ะ
ดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านเป็นนายกสมาคมนักอนุรักษ์อะไรนะฮะกระบอกเสียง
ยินดีครับ เครื่องเล่นกระบอกเสียงและหีบเสียงไทย
เครื่องเล่นกระบอกเสียงและหีบเพลง
หีบเสียงไทย
และหีบเสียงไทยมันชื่อยาวจังเลยอาจารย์
ครับ ครับ <laughs> มันมีสองส่วนครับกระบอกเสียงส่วนหนึ่งและเอ่อเป็นวัฒนวัฒนกรรมที่บันทึกเสียงครั้งแรกของโลก
ฮะ
หลังจากนั้นก็มาเป็นหีบเสียงยุคสุดท้าย
หีบเสียงกระบอกเสียงหีบเสียง
ใช่
และที่อยู่ข้างๆคุณจอม
อันนี้กระบอกเสียง
อ๋อไหนฮะ
นี่ครับชุดของกระบอกเสียงทั้งหมดเลย
อันนี้คือครั้งแรกของโลกเลย
อ๋อเหรอฮะ
ครั้งแรกของโลกเลย
ใช่ไหมครับ
ไอ้นี่ไม่ใช่กระปุกยาใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับเป็นกระบอกเสียง
เป็นกระบอกเสียงฮะอ๋อเลยโอ้
ครับ อย่าง พี่กนกนี่ต้องอันนี้ต้องรู้เลยครับ เพราะว่ากระ
ไม่ไม่รู้ผมไม่รู้ผมเกิดไม่ทันอาจารย์อย่าอย่าพูดอย่างนี้
คืออย่างนี้ครับ
ไม่เอาไม่เอา
กระบอกเสียงเนี่ยเป็นวิธีการบันทึกเสียงครั้งแรกของโลก แล้วก็ผันมาเป็นกระบอกเสียงฝ่ายรัฐ
เออ
กระบอกเสียงฝ่ายค้าน แล้วก็กระบอกเสียงของผู้สื่อข่าว
ไม่ใช่แล้วอาจารย์
อันนั้นไปแล้วอาจารย์
นะครับ
ไม่ใช่แล้ว
แหมมุก
<laughs> ซึ่งมันเป็นงานผันมา
ผมจำได้แล้วผมเคยผมเคยอาจารย์เคยเอามาให้ลองทีใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
มันเป็นเทียนไขใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เป็นเทียน
เป็นเทียนไขเออ
เป็นเทียนนะครับ ละลายได้ เพราะฉะนั้นถ้าร้อนๆนี่ก็หมดเลย
ละลายได้
ต้องเก็บดี
อาจารย์กระบอกเสียงคือตัวนี้หรือตัวนี้คะ
อ๋อ
เอ่อตัวนี้กระบอกเสียงครับ
ค่ะและ
ส่วนตัวนี้เป็นเครื่องเล่น
เครื่องเล่นกระบอกเสียง
ใช่ฝรั่งฝรั่งเขาเรียกว่าตัวนี้เป็น cylinder ตัวนี้เป็น phonograph
เอาเอาตัวนี้ไปใส่ตัวนี้
อ่า ใช่
ๆเราเล่นออกมามีมีเสียงเพลงออกมา
ถูกไหมฮะ แล้วก็ตะโกนใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง เอ่อถ้าเวลาอัดเนี่ยสมัยรัชกาลที่ห้าเราต้องตะโกนเข้าไป
ตะโกนเข้าไปเวลาอัด
อ่าครับ
แล้วมันจะขูดขูด
ขูดเป็นวง
อ๋อเป็น
เทียนไขขูดเป็น
ใช่
อ๋อ
วงเออ
แล้วเมื่อสักครู่นี้อะไรนะคะชื่อสมาคมกระบอกเสียงแล้วอะไรต่อนะคะ
ครับ เอ่อ หีบเสียงครับ
หีบหีบเสียงกับกระบอกเสียงไม่เหมือนกันเหรอ
หีบเสียงเนี่ยจะเป็นลักษณะของจานเสียงละเป็นแผ่นเสียงละนะครับแต่ว่า
อ๋อ
ไหนฮะอันนี้อันนี้คือหีบเสียงฮะ
อันนี้จะเป็นรุ่นก่อนหีบเสียงถ้าเป็นหีบเสียงเนี่ยจะเป็นเหมือนกับกำปั่นคือมีฝาปิด
อ๋อเหรอ
อ่าจะ
อ๋อ
อืมอ๋ออ๋ออ๋อ
เป็นรุ่นสุดท้ายแต่อย่างนี้เป็นปากปากแตร
อ๋อ
อ๋อ
อ่าครับ
เอาละ หมดเวลาแล้วนะฮะ
เฮ้ยยัง
ยังครับยังครับยังยังยัง
ยังไม่ได้พูดถึงเพลง
มีมีของสำคัญมีของสำคัญ
โอ้เอาละฮะนี่นี่อะไรครับอาจารย์ฤทธิพลฮะ
ครับอันนี้เป็นเอกสารสำคัญซึ่งผมขยายขนาดให้ใหญ่ยักษ์ขึ้นมานะครับจะได้
ครับ
ได้อ่านกันชัดเจนเป็นการเปลี่ยนคำร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
เปลี่ยน
นะครับ ต้องบอกว่านี่เป็นเอกสารที่น้อยคนเนี่ยได้เห็น เป็นพระราชนิพนธ์ล้นเกล้ารัชกาลที่หกพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
ครับ
นะครับซึ่งทรงเปลี่ยนนะแล้วก็มีเป็นพระราชนิพนธ์ขึ้นมาเนี่ย
อืม
เป็นคำร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีที่เราใช้กันในปัจจุบันแต่ว่านี่ครับ คือเริ่มประกาศวันที่หนึ่งมีนาสองพันสี่ร้อยห้าสิบหก
อ
นะคืรับและก็หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าที่ผ่านมาเนี่ยคือการก้าวย่างเข้าสู่ศตวรรษแล้ว
ม
อ๋อ
หนึ่งร้อย
นะครับ
ปี
ปีเต็ม
หนึ่งร้อยปีแล้ว
หน้าหนึ่งมีนาคมสองห้าห้าหกก็หนึ่งร้อยปี
ในปีหน้า
เต็มพอดีเต็ม
อ๋อ
เต็มพอดีเลย
บริบูรณ์ครับ
ค่ะ
หนึ่งศตวรรษ
และนี่คือเนื้อเพลงที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันเลยอายุ
ใช่แล้วครับผม
เปลี่ยนจากตรงไหนอาจารย์
หนึ่งร้อยปี
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับจะเป็นเนื้อร้องคำร้องของเจ้าฟ้านริศรานุวัติวงศ์
เราจะ อ่า
นะครับซึ่งแตกต่างโดยสิ้นเชิงเลย
ก็คือก่อนวันที่หนึ่งมีนาคมสองสี่ห้าหกเรามีเพลงสรรเสริญอยู่แล้ว
ครับ ครับมีถึงหกฉบับแต่เนื้อเนี่ยเปลี่ยนหมดเลย
มีแล้ว อ๋อเหรอฮะ
ครับ
ทำนองเดิม
อ่า
ทำนองเดิมทำนองนี่มีทำนองนี่มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าคือ
อ๋อ
สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด
ครับ
ค่ะ
นะครับมีหลักฐานยืนยันว่ามีการเล่นจริงๆเนี่ยตอนเปิดศาลายุทธนาธิการ นะครับมีการร้องแล้วก็เป็นไทยเดิมนะครับ
อื
นะฮะก็คือกระทรวงกลาโหมนั่นแหละ
ม
อ่า
ศาลายุทธนาธิการสองพัน
แต่เนื้อเพลงจะเปลี่ยนไป
อ๋อเหรอฮะ
เนื้อเพลงเปลี่ยนไปฉบับแรกเนี่ยเป็นคำร้องสำหรับทหารเลย
เออ
อ๋อ
อ่านะครับ
อ๋อ
แล้วแล้วแล้วพอมาเป็นฉบับนี้อาจารย์พอทราบไหมว่าก่อนจะมาเป็นฉบับนี้เนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนตรงไหนบ้างหรือว่าเปลี่ยนเปลี่ยนหมด
ครับ เอ่อ เอ่อเปลี่ยนหลายๆคำ
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
นะครับอันนี้เป็นพระราชประสงค์เลยนะครับเพื่อที่จะให้มีการร้องที่กระชับและความหมายชัดเจนนะแล้วก็ตรงตรงประเด็น
อ๋อ
ครับ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เปลี่ยนชัดเจนเลยเดี๋ยวจะให้ฟังจากจากในกระบอกเสียงนะครับ
ฮะ
คือคำสุดท้ายคือชะโย
เมื่อก่อนเป็นอะไรฮะ
นะ เอ่อชะนี้นะครับ
ชะนี้เหรอฮะอ๋อ
ชะนี้
อ๋อ
นะครับก็คือว่าด้วย
ดุจจะถวายชายชะนี้
ใช่ครับก็คือความทั้งหมดแล้วลงด้วยว่าทั้งหมดนี้คือชะนี้
ชะนี อ๋อ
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 ครับผม
อ๋อ
เปลี่ยนมาเป็นชโย
เป็นชโย
ชโย
อ๋อ
คือที่
ชโยนะฮะไม่ใช่ชโย
ครับ ไม่ใช่คนส่วนมากจะร้องว่าชัยโย
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่
ผิดนะครับจริงๆคือชโย
อืม
แล้วก็คำ
ต้องร้อง
ขอขอขออนุญาตที่แทรกค่ะคำขึ้นต้นด้วยเรามักจะร้องว่าข้าวระใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ต้องข้าวระอะ
ครับ
มีสระอะด้วยเหรอ
อันนี้เป็นคำที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นลักษณะการเขียนแบบเก่านะครับตั้งแต่อ่านะ
อ๋อ
อ๋อเหรออาจารย์อ่ะแล้วออกเสียงไง
มันคือ
อ๋อ
คะ
ครับจริงๆแล้วก็คือข้าวรพุทธเจ้าก็
วอเหรอ
อ๋อ
อ่า
ตรงวอเหรอ
วระ
ครับผมนะ
เขียนแบบใหม่เนี่ยก็ไม่มีสระอะ
ครับไม่มีสระอะใช่
ใช่ไหมแล้วก็ไม่น่าจะมีไม่ไม่มีตรงนี้ด้วย
อืม
ใช่ครับอันนี้เพียงแต่ว่าอันนี้
ใช่ไหมอ๋อ
ย
เป็น
ยศอ๋อ
มีการ ภาษามันจะมีการพัฒนาการ
มีหมดเลยไงจอมขวัญใช่ไหมมีสระอะหมดเลยฮะ
อืม
ครับ
นี่เขียนแบบเก่าใช่ไหม
ใช่ ปัจจุบันคนมักจะร้องผิดก็คือตรงนี้นะครับก็คือเอกบรมจะร้องว่าจักรินจักรินจริงๆคือจักริน
ไหนฮะ อ่า
ต้อง
ฮะ
ไม่มีคำว่ากะ
อ๋อจัก
ควบไป
อ๋อ
ริน
เลย
อ่าควบไปเลยบางคน
จักจักริน
ไม่มีกะ
ไม่มีบางคนก็จักกรินอย่างเงี้ยผิด
อ๋อ
ต้องต้องอะไรนะ
นะครับ จักริน
จักริน
ครับผม
จักริ
อ๋อ
นะครับแล้วก็เด็กๆอนุบาลผมบรรยายมาหลายแห่งตรงนี้ครับจะเป็นสุกกสาร
อืม
<laughs> จริงๆคือสุข
สุกสาร
ว่าบาชา
สาร สุขา
อ๋อสุก
ขสาร
สุขสารอ่าครับแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นสุกะสุกะคือกอไก่กันทั้งนั้น
สาร เออ อ๋อ อ๋อ
นะครับ
อืม
แล้วก็คือตอนนี้ต้องอธิบายนิดนึงว่า เด็กไทยร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีไม่เป็น
อืมอืม
อืม
คือต้องเข้าใจนิดนึงว่าทุกวันเราฟังเพลงชาติสองครั้ง
อืม
อ่า
อืม
แต่เราไม่ได้ฟังเพลงสรรเสริญพระบารมีเลย
ครับอืม
เออ
นะครับนี่คือเหตุที่เด็กอนุบาลเด็กประถมเด็กมัธยมตอนนี้เนี่ยร้องผิดร้องเพี้ยนกันเยอะมาก
สมัยก่อนเวลาโทรทัศน์เนี่ยปิดสถานีเนี่ยจะมี
อืม
ใช่แต่ตอนนี้
จะมีเพลงสรรเสริญ
ตอนนี้เปิดตลอดเวลากันละ
ตอนนี้ตอนนี้เป็นเซเว่นอีเลฟเว่น
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ
ก็เลยไม่ได้เปิดเลย
โรงหนังแต่ก่อนก็มี
ตอนนี้ก็มี
มีครับ
อืมเดี๋ยวนี้ยังมีไหม
มี
อ่า
ครับ?
เดี๋ยวนี้มีฮะเดี๋ยวนี้มี
ก็ตอนนี้ตอนนี้มีมีการเปิดเพลงสรรเสริญพระบารมีในโรงหนังเนี่ยมีที่มาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ห้าเพราะ
มี
อืม
อ๋อ
ว่าเรามีความประสงค์นะที่จะ น้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทย
ครับ อืม
ที่ เราได้ชมมหรสพเราได้ดูละครเราได้ดูลิเกเนี่ยเพราะฉะนั้นด้วยความที่เป็นร่มมีความร่มเย็นเป็นสุขในสยามเนี่ย
อืมอืม
อืม
เป็นเพราะว่าพระองค์ท่านจึง
พอพระองค์อ๋
ค่ะ
อืม
ต้องร้องเพลงสรรเสริญ
อ
อ๋
พระบารมีตอน
ทุกครั้งที่มีความร่มเย็นใน
อ
ใช่
การชมมหรสพต้องนึกถึงพระองค์ท่าน
ใช่แต่ว่ามักจะ ร้องตอนสุดท้าย
อืม
อืม
แต่พอเป็นโรงหนังตอนสุดท้ายคนมักจะออกจากโรงหนังแล้วก็
รีบออก
เออ
ไม่ได้ยืนเคารพ
ก็เลยเริ่มต้น
ต้องเป็นตอนต้น
อาจารย์คะเดี๋ยวเวลาหมดค่ะขอฟังเวอร์ชั่น
ครับ ครับ
เอาละฮะ
ได้ครับ
แรกๆค่ะ
เอาละครับ
เชิญเลยครับอาจารย์
ครับ ฉบับนี้นะครับเป็นปีพศเดี๋ยวเขาจะไขนิดหนึ่งนะครับเป็นปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า
เชิญเลยฮะ
ค่ะ
อืม
นะครับสองพันสี่ร้อยสี่สิบห้าเป็น เราเรียกว่าอันนี้เป็นกระบอกเสียงนะนะบอกต้องจับอย่างนี้ขึ้นมานะอันนี้เป็นฉบับแท้ๆเลย
เอาละฮะ อ่าอ่า ครับ
ร้องโดยนายจรนะนายจรในสมัยรัชกาลที่ห้า
คนไทยป่ะฮะ
คนไทยนะครับชื่อนายจร
เออ นี่เห็นไหมอ่าจอมขวัญดูไว้ดูไว้เราอ่ะ
อ่านะครับ
ค่ะพี่
นี่ก็ใส่กระบอกเสียงตรงนี้
อ่านะฮะแล้วก็
นะ เอาละฮะ
อันนี้กระบอกก็เริ่มหมุน อันนี้คือเสียงจาก สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า เลยนะครับ อ่านะครับ
อ๋อ
ครับ
อืม อาจารย์อีกเครื่องหนึ่งมีไหมคะ
แต่ครับเดี๋ยวจะให้ลงตอนสุดท้ายกับฟังดีๆนะครับ
อืม
ชะนีคืออะไรฮะก็คือลองได้ว่าชะนีนะ
อื ม โอ
อ๋อที่มีการเปลี่ยนแปลงอันนี้ปี
้
ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า
อ่
อ่าแล้ว
เป็นมาต
า
นี่ฮะนี่ก็มีฮะ
รฐาน
ค่ะ
ครับอันนี้จะเป็น
อ่าอาจารย์มาเลยฮะเดี๋ยวจะหมดเวลา
ฉบับเอื้อนไทยซึ่งไม่ค่อยมีคนได้ฟังมากนัก
อ่า
นะฮะอันนี้เป็น
อาจารย์เราเราต้องปิดพี่เขาไหมคะ
อ่าไม่เป็นไรก็ปล่อยไปก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรนะคะ นี่
ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับ
เปิดเลยฮะ
อ่านี่นะครับ ร้องโดยแม่ปุ่นแม่แป้นนะครับ
แม่แม่อุ่นแม่แป้น
แม่แม่ปุ่นแม่ปุ่นแม่แป้นครับ
แม่ปุ่นแม่แป้น
เป็นการร้องเอื้อนไทยซึ่งเนื้อจะต่างโดยสิ้นเชิงเลย
อ๋อ
ครับ
อาจารย์จะมีกิจกรรมที่พิพิธภัณฑ์ของอาจารย์ยังไงบ้างฮะ
เออจริงๆแล้วเนี่ยตั้งใจไว้ว่าจะเปิดกิจกรรมตลอดหนึ่งปีจนกระทั่งถึงวันที่หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ค่ะ
นะครับซึ่งก็มีความตั้งใจว่าอยากให้คนไทยเนี่ยได้ตระหนักถึงความสำคัญของเพลงสรรเสริญพระบารมี
ค่ะ
อืม
นะครับผมพยายามจะขอร้องนะครับไปกระทรวงศึกษาธิการนะครับและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยอยากให้มีการเปิดเพลงสรรเสริญพระบารมีที่โรงเรียน
อื
นะครับทุกวันจันทร์ซึ่งเป็นวันเสด็จพระราชสมภพในหลวง
ม โอ
นะครับ
้
คือหลังเพลงชาติหลังหลังที่เราเคารพธงชาติเนี่ยขอสักปีนี้ปีหนึ่ง
ครับครับ
นะครับเพื่อที่จะเป็นการฉลองหนึ่งร้อยปีหรือศตวรรษเพลงสรรเสริญพระบารมีแล้วก็เป็นการถวายพระเกียรติในหลวงด้วย
ครับ
ครับ
นะครับถ้าได้ก็จะดีเยี่ยมเลยครับ
อืมค่ะ
ถ้าไปที่พิพิธภัณฑ์ของอาจารย์เนี่ยไปไปขอฟังเพลงนี้ได้ไหมฮะ
ได้ครับก็คือจะเปิดทุกวันอาทิตย์
ทุกวันอาทิตย์
ทุกวันอาทิตย์นะครับ
ทุกวันอาทิตย์นะฮะ อยู่ที่
ลาดพร้าวซอยสี่สิบสาม
อ่า
ลาดพร้าวสี่สิบสามครับนะฮะ
ทุกวันอาทิตย์
ครับ
ครับ
ตอนนั้นน้ำท่วมไหม
ท่วมครับท่วมหนัก
แต่ตอนนี้ไม่ ตอนนี้ไปได้ ตอนนี้ไปได้
อ่าเอาละฮะเออ
เดี๋ยวไปฟังกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ลาไปพร้อมกันเลยขอบคุณอาจารย์
ครับผม
ขอบคุณอาจารย์
นะคะ
ขอบคุณ
นะครับ
และ
มากนะ
ครับยินดีครับ
สวัสดีค่
ครับอาจารย์ครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์
เช้าข่าวข้นคนข่าวเช้า